วิจารณ์สนั่นไรเดอร์โพสต์คุกคามลูกค้าสาว บอกไม่ใส่ยกทรง เพราะตั้งใจยั่ว กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังจากที่กลุ่มไรเดอร์ขับส่งรถอาหารเจ้าหนึ่งในเฟซบุ๊กได้โพสต์ข้อความคุกคามลูกค้าสาว หลังจากที่เธอได้ออกมารับของโดยที่ไม่สวมเสื้อชั้นใน เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้น หลังจากที่ได้มีการแชร์โพสต์ของไรเดอร์จากบริการส่งอาหารชื่อดังเจ้าหนึ่งที่ได้เข้าไปโพสต์ในกลุ่มของไรเดอร์ โดยมีข้อความระบุว่า ลูกค้าครับ ออกมารับของกรุณาใส่ยกทรงด้วยครับ ใจคอไม่ดีเลย แน่นอนว่าแทนที่ไรเดอร์คนอื่นจะเข้ามาห้ามปรามกัน กลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม พร้อมกับวิจารณ์ลูกค้ากันอย่างสนุกปาก และคุกคามลูกค้าสาวแบบไม่เกรงใจใคร บางก็บอกว่าลูกค้าตั้งใจอ่อย เพราะว่าโควิดทำของขาดบางก็บอกว่าเพราะรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา แต่ไม่ดูว่าประเทศไทยมันเป็นอย่างไร ถ้าเกิดเหตุข่มขืนขึ้นมาจะทำอย่างไร ทำให้เรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกออนไลน์ โดยลูกค้าสาวต่างแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันว่ารู้สึกไม่พอใจ ระแวง และรู้สึกไม่ปลอดภัย จากคำพูดคุกคามดังกล่าวเป็นอย่างมาก และบางคนก็กล่าวว่าในบางครั้งที่ยิ้มให้ก็เพื่อที่จะขอบคุณและให้กำลังใจเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอ่อยแต่อย่างใด และการที่ไม่ใส่เสื้อชั้นในเวลาอยู่บ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะบ้านเป็นสถานที่ส่วนตัว และควรจะรู้สึกปลอดภัย ซึ่งการออกไปรับของจากไรเดอร์ก็เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น และอีกอย่างหากเจ้าตัวจะใส่เสื้อหรือไม่ใส่เสื้อชั้นใน คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกคุกคามอย่างสนุกปากเช่นนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ